นี่พวกเรารีบมาเพราะเป็นห่วงคุณแม่เลยนะคะ หนูซื้อผลไม้ของโปรดมาฝากคุณแม่ด้วยนะคะ
อ้าวต้นข้าว
สวัสดีค่ะคุณแม่
มาเยี่ยมก็มามือเปล่า ไม่รู้จักมารยาททำไมแม่ดูรักยายนั่น มากกว่าลูกแท้ๆอย่างพวกเราซะอีก
นั่นสิ แล้วนี่คุยอะไรกันก็ไม่รู้ หรือว่าจะคุยกันเรื่องมรดก
งั้นเอางี้เราก็หาเรื่องใส่ร้ายมันสักเรื่อง รับรองถูกเขี่ยทิ้งแน่
กระเช้าแบบนี้จะพอทำให้แม่ใจอ่อนยกสมบัติให้เหรอ
ได้สิ มีของฝากดีๆสักนิด แสดงละครเป็นห่วงเป็นใยสักหน่อย แค่นี้ก็พอแล้ว แม่น่ะ หัวอ่อนจะตาย นี่เธอ กล้าแต่งตัวจนๆ แล้วขี่จักรยานเน่าๆแบบนี้มาบ้านคุณแม่ได้ยังไง
ช่วยถอยไปด้วยค่ะ
พวกฉันถามไม่ได้ยินเหรอ แล้วดูสิ สารรูปแบบนี้ยังจะกล้ามาสั่งพวกฉันอีก
หยุดนะ
ทำอะไรของเธอเนี่ย
ทำไม ฉันแค่อยากทำ มีอะไรไหม
ก็เธออยากเดินชนฉัน แล้วมายืนขวางทางน้องฉันเอง ช่วยไม่ได้
รถคันนั้นมัน
น่าสมเพชจริงๆ ทำอะไรมันก็ไม่ตอบโต้
มันไม่มีทางสู้นะสิ ระดับฐานะของเรากับมันต่างกันเห็นเห็น
จริง
มีเรื่องสนุกอะไรกัน ถึงได้หัวเราะมีความสุขเชียว
ไม่มีอะไรหรอกครับ แค่ได้มาเยี่ยมคุณแม่ก็เลยมีความสุขเท่านั้นเอง
เออคุณแม่คะ หนูซื้อผลไม้ของโปรดมาฝากคุณแม่ด้วยนะคะ
ขอบใจจ้ะลูก แล้วนี่พวกหนูเป็นยังไงกันบ้าง
ก็ดีครับ แต่เป็นห่วงคุณแม่มากกว่า
ใช่ค่ะ นี่พวกเรารีบมาเพราะเป็นห่วงคุณแม่เลยนะคะ
อ้าวต้นข้าว มาได้ยังไงล่ะลูก
สวัสดีค่ะคุณแม่
มาเยี่ยมก็มามือเปล่า ไม่รู้จักมารยาท
อาการป่วยเป็นยังไงบ้างคะคุณแม่
ก็ดีจ้ะ ตอนนี้กินยาตามที่หมอสั่ง แล้วหนูล่ะ ไม่มาหาแม่นานเลย แม่ละคิดถึงคิดถึง อยากเจอหนูมากๆเลยนะลูก
หนูก็
คุณแม่ครับ ผมกำลังจะได้เลื่อนขั้นเป็นผู้จัดการบริษัทใหญ่แล้วนะครับ ผมก็เลยอยากบอกไว้ก่อนเผื่อแม่อยากจะเอาผมไปอวดกับเพื่อนๆครับ
ส่วนหนูก็กำลังจะได้เป็นหัวหน้าทีม ดูแลโปรเจกต์มูลค่าเป็นร้อยล้านเลยนะคะ
ก็ดีแล้ว งั้นพวกหนูสองคนไปจัดผลไม้ใส่จานมาให้แม่หน่อยสิลูก
ทำไมคุณแม่ไม่ใช้คนใช้หรือ คนนอกล่ะครับ
เอาเถอะนะแม่บอกให้ไปก็ไปเถอะลูกแม่มีธุระจะคุยกับต้นข้าวนิดหน่อย
ก็ได้ค่ะ
มีอะไรหรือเปล่าคะคุณแม่
ต้นข้าวหนูอย่าไปถือสาพี่ๆเขาเลยนะลูก
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ หนูชินแล้ว
แล้วแม่ก็ต้องขอบใจหนูด้วยนะลูกเรื่องที่แม่เคยขอไป
ไม่เป็นไรเลยค่ะ แต่ถ้าพี่สองคนเขาทำตัวไม่ดี หนูก็ต้องจัดการนะคะ
ทำไมแม่ดูรักยายนั่นมากกว่าลูกแท้ๆอย่างพวกเราซะอีก
นั่นสิ แล้วนี่คุยอะไรกันก็ไม่รู้ หรือว่าจะคุยกันเรื่องมรดก
จริงด้วย ใช่แน่ๆเลยอ่ะพี่แบ๊กแล้วแบบนี้เราจะทำยังไงกันดีอ่ะ
จะไปรู้เหรอ แล้วต้นข้าวก็เอาแต่ประจบคุณแม่ พวกเราจะไปทำอะไรได้
โอ๊ย ไม่ได้เรื่อง งั้นเอางี้ คุณแม่ไม่ชอบคนโกหก เราก็หาเรื่องใส่ร้ายมันสักเรื่อง ยิ่งมันเป็นลูกบุญธรรมด้วย รับรองถูกเขี่ยทิ้งแน่
ตอนเด็กๆหนูซนมากเลยรู้ไหมต้นข้าว
แต่เขาบอกว่าเด็กซนจะเป็นเด็กฉลาดนะคะคุณแม่
ผลไม้มาแล้วครับคุณแม่ ลองชิมดูสิครับคุณแม่ ผลไม้เจ้านี้ออร์แกนิกไร้สารเคมีนะครับคุณแม่
ลองชิมดูสิคะคุณแม่
จ้าลูก ผลไม้เจ้านี้เขาดีจริงๆ
งั้นก็ทานเยอะๆนะคะคุณแม่
เดี๋ยวหนูคงต้องกลับแล้วนะคะคุณแม่ แต่ว่าก่อนไป หนูมีอะไรจะให้คุณแม่ด้วยนะคะ
ตายแล้วนั่นมันแหวนเพชรของคุณแม่นี่
ใช่ ทำไมถึงตกจากกระเป๋าเธอได้ หรือว่าเธอ
ไม่ใช่นะคะคุณแม่ หนูก็ไม่รู้ว่ามันมาอยู่ในกระเป๋าหนูได้ยังไง
ไม่จริง เธอจะแอบขโมยแหวนคุณแม่ไปขายนะสิ
คุณแม่ครับ แจ้งตำรวจเลยดีกว่าครับ แบบนี้มันขโมยชัดๆ
แต่ต้นข้าวไม่มีเหตุผลที่จะขโมยนะ
ทำไมคุณแม่ถึงได้เชื่อมันขนาดนั้นครับ
นั่นสิคะ คนอย่างมัน เวลาไม่มีอันจะกิน อะไรก็ทำได้ทั้งนั้นแหละค่ะ
หนูต้นข้าวเขาไม่มีทางขโมยแน่ๆ เพราะเขาคือ ประธานบริษัท WKS
ประธานบริษัท
ประธานบริษัท
ไม่จริงเป็นไปไม่ได้
อย่างเธอเนี่ยนะ เป็นประธานบริษัท แต่งตัวก็สมซอกแถมยังปั่นจักรยานอีก
ใช่ แล้วเราสองคนก็ทำงานอยู่บริษัทนั้น จะไม่เคยเจอเธอได้ยังไง อย่ามาหลอกกันซะให้ยากเลย
หยุด ใครพูดจริงหรือใครโกหก ทำไมแม่จะไม่รู้ ที่พวกเธอได้ทำงานที่บริษัทนี้ ก็เพราะว่าแม่ขอร้องต้นข้าวให้รับพวกเธอเอง แม้กระทั่งตอนที่แม่ป่วย ทั้งค่ารักษาทั้งค่าใช้จ่ายรายเดือน ต้นข้าวก็เป็นคนรับผิดชอบทั้งหมดไม่เหมือนกับพวกเธอ เวลาดีๆไม่เคยเห็นหน้าแต่เวลาแม่ป่วยขึ้นมา ก็นึกแต่เรื่องสมบัติ
คุณแม่ คุณแม่นั่งก่อนค่ะ ไม่เป็นไรนะคะ
ไม่เป็นไรลูก
ฟังให้ดีนะ พรุ่งนี้พวกคุณเก็บข้าวของไปจากบริษัทฉันได้เลย ฉันไล่พวกคุณออก
ไล่ออก
ไล่ออก
ถึงขั้นต้องไล่ออกเลยเหรอ
นี่มันเรื่องครอบครัวนะไม่เกี่ยวกับเรื่องงานสักหน่อย
ทำไมจะไม่เกี่ยว เอาตำแหน่งหน้าที่ในบริษัทมาแอบอ้างโกหกหลอกลวง และที่สำคัญ อย่าคิดว่าฉันไม่รู้นะ ว่าแอบเอารถบริษัทมาใช้กันอะ ขึ้นไปพักผ่อนกันนะคะคุณแม่ ส่วนเงิน10 ล้านนี่ เดี๋ยวหนูจะเอาเข้าบัญชีจัดการให้คุณแม่เองค่ะ
จ้าลูก
นะคะ
10 ล้าน คุณแม่ครับอย่าเพิ่งไปครับช่วยผมก่อนครับคุณแม่
ใช่ค่ะคุณแม่ โอ้ย โดนไล่ออกจากงาน เผลอๆสมบัติก็ไม่ได้แล้วมั้งฉันเฮ้ยทำไมชีวิตฉันเป็นแบบนี้เนี่ย
โอ้ยตกงานแบบนี้คอนโดฉันรถฉันต้องโดนยึดแน่ๆโอ้ยไม่เหลืออะไรเลยโอ้ย
อย่าได้มีที่ยืนขอให้คืนกลับไปคำสาปแช่งร้ายร้ายขอให้คืนสู่เธอให้ชีวิตต่ำต้มให้บาปถมตัวกายที่